สวัสดีครับนักเรียนวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับวันนี้ทักทายนักเรียนด้วยหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับเรื่องประเทศเพื่อนบ้านของไทยนะครับวันนี้เราจะมาดูนะครับในหัวข้อที่ หนึ่งจุดสอง ความเหมือนและความแตกต่างนะครับระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับในที่นี้นะครับจะเล่าถึงนะครับประเทศที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านของประเทศไทยเราในปัจจุบันนะครับทั้งด้านสภาพเศรษฐกิจสังคมการเมืองการปกครองการพัฒนาประวัติศาสตร์ของประเทศเพื่อนบ้านนะครับจะมีเนื้อหาเป็นยังไงน่าติดตามสนุกสนานกันเพียงไหนนะครับเชิญนักเรียนทุกคนรับชมรับฟังนะครับและที่สำคัญอยู่บ้านปลอดเชื้อเพื่อชาตินะจ๊ะ
ครับซึ่งเรื่องราวในวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เราจะได้เห็นภาพรวมนะครับของวัฒนธรรมไทยนะครับถามว่าตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับวัฒนธรรมไทยครับยังคงไม่เปลี่ยนแปลงยังคงอยู่นิ่งไหมครับไม่มีทางใช่ไหมครับวัฒนธรรมนะครับมันคือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตแนวทางการปฏิบัตินะครับรวมถึงเครื่องมือเครื่องใช้ของคนในสังคมคราวนี้ครับวัฒนธรรมเนี่ยครับจะมีลักษณะสำคัญอย่างเช่นต้องเกิดจากการสร้างสรรค์ขึ้นโดยมนุษย์นะครับวัฒนธรรมนะครับเกิดมาจากการที่มนุษย์เนี่ยนะครับได้มีการเรียนรู้จากธรรมชาติและวัฒนธรรมนะครับมีลักษณะสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไม่อยู่นิ่งนะครับแสดงว่าวัฒนธรรมที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับทั้งมีการรับจากภายนอกแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับในนะครับพื้นที่บริเวณใดบริเวณหนึ่งนะครับวันนี้ครับเราจะมาศึกษาดูกันว่าวัฒนธรรมไทยของเราเนี่ยนะครับมีการรับมาจากที่ไหนบ้างและแต่ละที่นั้นนะครับมีการถ่ายทอดอะไรมาถึงปัจจุบันนะครับมาดูสโคปเนื้อหาของเราเลยนะครับสโคปเนื้อหาของเราครับเริ่มจากเรื่องแรกก็คือเรื่องของการรับวัฒนธรรมของอินเดียนะครับเรื่องที่สองครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการรับวัฒนธรรมของจีนนะครับเรื่องที่สามครับเป็นเรื่องของการรับวัฒนธรรมของตะวันตกนะครับมาดูจากประเด็นแรกกันเลยนะครับถ้าดูจากแผนที่นี้แล้วจะเห็นว่าประเทศไทยนะครับเรามีทำเลตั้งอยู่ระหว่างอินเดียนะครับแล้วก็ตั้งอยู่ระหว่างจีนนะครับเราจึงเรียกนะครับบริเวณคาบสมุทรนะครับหรือปัจจุบันก็คือบริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ว่าคาบสมุทรอินโดจีนนะครับเหตุผลที่เราเรียกว่าคาบสมุทรอินโดจีนเพราะว่าเราตั้งอยู่ระหว่างอินเดียกับจีนเราก็มีการรับวัฒนธรรมและเป็นแหล่งนะครับในการเชื่อมต่อการค้าของสองพื้นที่ด้วยนะครับการที่ประเทศไทยเราตั้งอยู่นะครับณบริเวณสองบริเวณสำคัญนี้ครับเราก็มีการรับวัฒนธรรมนะครับของทั้งสองพื้นที่นะครับเข้ามานะครับในแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับแต่จะมีการรับอะไรบ้างครับเราไปดูนะครับศึกษากันเลยนะครับภาพนี้ครับเป็นภาพนะครับของดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับสังเกตว่าทำเลนะครับของพื้นที่บริเวณนี้ครับเป็นทำเลที่นะครับมีทะเลและก็การที่มีทะเลนั้นเนี่ยครับทำให้การเดินทางนะครับเข้ามาทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับการเดินทางเข้ามาวัตถุประสงค์หลักก็คือการเดินทางเข้ามาค้าขายนะครับการค้าขายจึงทำให้เกิดการเข้ามานะครับของวัฒนธรรมรวมถึงความเข้ามาของความเจริญต่างๆจากภายนอกด้วยนะครับเมื่อความเจริญจากภายนอกเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็มีการเลือกรับมีการเลือกดูว่าอันไหนเหมาะสมนะครับกับวัฒนธรรมไทยก็มีการรับมาแล้วก็มีการปรับประยุกต์ให้เข้ากับวัฒนธรรมพื้นฐานที่เรามีอยู่นะครับคราวนี้เราไปดูหัวข้อต่อมาคือเรื่องของ การรับวัฒนธรรมจากอินเดียนะครับอินเดียถือว่าเป็นชาติที่มีการเดินทางเข้ามานะครับในแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาอย่างเป็นระยะเวลายาวนานมากนะครับเริ่มต้นมาจากทำการทำการค้านะครับโดยในหลักฐานทั้งในชาดกนะครับรวมถึงหลักฐานในคัมภีร์ในศาสนาพุทธได้มีการกล่าวถึงเรื่องของดินแดนสุวรรณภูมิด้วยนะครับซึ่งดินแดนสุวรรณภูมินั้นก็คือดินแดนที่เรียกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปัจจุบัน มาดูบ้างว่าเรามีการรับนะครับว่าทำอะไรมาจากอินเดียนะครับเริ่มจากเรื่องแรกก่อนก็คือเรื่องของศาสนานะครับศาสนานะครับในอินเดียเนี่ยนะครับอินเดียเป็นแหล่งกำเนิดของศาสนาหลายศาสนามากแต่ศาสนาที่มีอิทธิพลนะครับแล้วก็มีผลต่อความคิดมีผลต่อการดำเนินชีวิตและมีผลต่อวิถีชีวิตของคนในพื้นที่นะครับบริเวณแถวดินแดนนี้รวมถึงประเทศไทยก็คือศาสนาพราหมณ์ฮินดูแล้วก็ศาสนาพุทธทั้งพราหมณ์ฮินดูและศาสนาพุทธเนี่ยนะครับมีอิทธิพลและมีบทบาทนะครับต่อความคิดต่อความเชื่อนะครับของคนไทยเป็นอย่างมากและนอกจากนี้ครับศาสนาพราหมณ์ฮินดูและศาสนาพุทธเนี่ยยังมีอิทธิพลต่อราชสำนักแล้วก็มีผลต่อรูปแบบในการดำเนินชีวิตด้วยนะครับสังเกตว่าเมื่อมีการเข้ามานะครับของศาสนาฮินดูนะครับรวมถึงศาสนาพุทธแล้วเนี่ยนะครับทำให้เรามีคตินะครับในการมองพระมหากษัตริย์นะครับว่าพระองค์เนี่ยนะครับทรงเป็นเทวราชานะครับคำว่าเทวราชาแปลว่าอะไรนะครับคำว่าเทวราชาก็มีความหมายว่าพระองค์ทรงเป็นพระราชานะครับผู้ที่ทรงเป็นเทวะก็คือเป็นองค์เทพนะครับอวตารหรือเป็นองค์เทพมีการแบ่งภาคลงมาเพื่อปกปักรักษาโลกมนุษย์นะครับอย่างเช่นเรามีความเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระนารายณ์นะครับที่แบ่งภาคลงมาปกปักรักษาโลกมนุษย์นะครับสังเกตว่าสัญลักษณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับองค์กษัตริย์นะครับจะมีสัญลักษณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับพระนารายณ์อย่างเช่นการใช้ตาครุฑนะครับเนื่องจากครุฑเนี่ยนะครับเป็นสัตว์พาหนะของพระนารายณ์นะครับเราก็เลยใช้ตาครุฑเนี่ยนะครับเป็นตาสัญลักษณ์หมายถึงองค์กษัตริย์ด้วยเช่นเดียวกันนอกจากเราจะมีความเชื่อว่าองค์กษัตริย์นะครับท่านทรงเป็นเทวราชานะเป็นพระราชาที่ทรงเป็นเทวะนะเป็นสมมติเทพแล้วนะครับเราก็ยังจะเห็นได้ว่าองค์พระกษัตริย์นะครับปกครองบ้านเมืองโดยการใช้หลักธรรมในศาสนาพุทธเป็นหลักธรรมสำคัญในการปกครองบ้านเมืองนอกจากนี้ครับเห็นว่าหลักธรรมสำคัญนะครับขององค์กษัตริย์นะครับอย่างเช่นทศพิธราชธรรมนะครับหรือราชจรรยานุวัตรนะครับเป็นหลักธรรมสำคัญขององค์พระกษัตริย์ที่ใช้ในการบริหารปกครองบ้านเมืองรวมถึงนะครับการที่เราเนี่ยนะครับมีความเชื่อว่าพระราชาทรงเป็นเทวะที่มาปกปักรักษาโลกมนุษย์นะครับจะสังเกตว่าจะมีพิธีกรรมหลายๆอย่างนะครับสะท้อนให้เห็นการสร้างความศักดิ์สิทธิ์ให้กับองค์พระกษัตริย์นะครับอย่างเช่นนะครับในภาพนี้นะครับในภาพนี้ครับคือพระราชพิธีนะครับที่เรียกว่าบรมราชาภิเษกนะครับเป็นการแต่งตั้งนะครับให้ขึ้นปกครองบ้านเมืองนะครับเป็นการสร้างความศักดิ์สิทธิ์ให้กับองค์พระกษัตริย์นะครับเราก็จะเห็นว่าพระราชพิธีนี้ครับเกี่ยวข้องกับศาสนาฮินดูนะครับซึ่งเป็นศาสนาที่มีการรับมาจากที่อินเดียนะครับในส่วนของการปกครองนะครับเห็นชัดเจนมากนะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่านะครับตามความเชื่อของฮินดูเรามีความเชื่อว่ากษัตริย์นะครับทรงมีฐานะเป็นเทวราชาแต่แม้ว่ากษัตริย์จะเป็นเทวราชาก็จริงนะครับพระกษัตริย์นั้นก็ยังทรงเป็นธรรมราชาด้วยนะครับแม้ว่าพระราชา จะทรงมีฐานะเป็นเทวะก็จริงแต่พระราชานั้นจะต้องมีตัวของธรรมะในการปกครองบ้านเมืองด้วยนะครับนอกจากนี้ครับพระราชาเองก็ทรงเป็นพุทธมมกะนะครับก็คือเป็นพุทธราชาเป็นพระราชาที่ทรงนับถือศาสนาพุทธด้วยนะครับแม้ว่าพระองค์จะทรงนับถือพุทธก็ตามนะครับแต่พระองค์ท่านเองก็ทรงอุปถัมภ์ทุกศาสนานะครับและนอกจากนี้ครับมาดูหลักธรรมสำคัญว่าพระกษัตริย์นั้นทรงมีหลักธรรมสำคัญอะไรนะครับอย่างเช่นทศพิธราชธรรมนะครับอย่างเช่นจักรวรรดิวัตรนะครับหรือราชจัญญานุวัตรนะครับรวมถึงสังฆวัตถุด้วยนะครับนี่คือหลักธรรมสำคัญขององค์กษัตริย์ที่นะครับใช้ในการบริหารบ้านเมืองนะครับคราวนี้ครับหลักธรรมสำคัญที่เรารู้จักกันที่เราเรียกว่าทศพิธราชธรรมนะครับมีอะไรบ้างอย่างเช่นทานทานก็คือการให้นะครับศีลก็คือการประพฤติดีทางกายใช่ไหมครับจาคะคือการเสียสละนะครับอาชวะก็คือนะครับมีความซื่อตรงนะครับมัทวะก็คือต้องนะครับมีความอ่อนโยนนะครับตบะนะครับก็คือการแผดเผากิเลสนะครับแผดเผานะครับความอยากทั้งปวงนะครับอโกธะคือความไม่โกรธนะครับอวิหิงสาคือความไม่เบียดเบียนนะครับขันติรู้จักอดทนอดกลั้นและสุดท้ายคืออวิโรธนะคือการไม่คลาดเคลื่อนไปจากธรรมะการไม่คลาดเคลื่อนไปจากสิ่งที่ถูกต้องนะครับนี่คือหลักธรรมสำคัญสำหรับองค์กษัตริย์นะครับจะเห็นได้ว่าแม้ว่าฐานะขององค์กษัตริย์นะครับในสมัยก่อนเราจะมองว่าองค์กษัตริย์เป็นเทวราชาแต่เทวราชานั้นต้องมีธรรมะในการกำกับการบริหารบ้านเมืองด้วยเราจึงเรียกว่าธรรมราชาได้เช่นเดียวกันนะครับแม้ว่าปัจจุบันนี้ครับองค์กษัตริย์จะอยู่ในฐานะประมุขของรัฐแต่เป็นประมุขของรัฐนะครับที่จะต้องมีธรรมราชานะครับเป็นหลักสำคัญในการบริหารบ้านเมืองให้เกิดความสงบสุขแล้วก็มีความร่มเย็นนะครับเป็นที่พึ่งพิงของประชาชนนะครับเรื่องต่อมาครับคือด้านศิลปกรรมนะครับด้วยความที่ว่างานต่างๆสังเกตนะครับว่างานต่างๆนะครับที่ปรากฏในวัดนะครับหรืองานต่างๆที่ปรากฏในเทวสถานนะครับหรืองานต่างๆทั่วไปนะครับล้วนแต่มีอิทธิพลของศาสนาฮินดูนะครับรวมถึงศาสนาพุทธเข้ามาทั้งสิ้นในส่วนของอารยธรรมอินเดียนะครับได้ส่งผลต่องานศิลปกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นงานศิลปกรรมด้านประติมากรรมงานศิลปกรรมด้านจิตรกรรมงานศิลปกรรมด้านสถาปัตยกรรมนะครับก็ล้วนแต่มีแนวคิดของฮินดูเข้ามาเกี่ยวข้องโดยเฉพาะงานด้านวรรณกรรมนะครับตัวอย่างแรกก็คือว่างานศิลปกรรมจะมาในการควบคู่กับด้านศาสนาและด้านการปกครองด้วยนะครับอย่างเช่นเมื่อศาสนาพุทธเข้ามาในประเทศไทยแล้วนะครับวิธีการในการสร้างพุทธรูปนะครับวิธีการในการสร้างนะครับสิ่งก่อสร้างนะครับในวัดเนี่ยก็ล้วนมาจากอิทธิพลนะครับของอินเดียนะครับรวมถึงศาสนาพราหมณ์ฮินดูเข้ามาในเมืองไทยนะครับศาสนาพราหมณ์ฮินดูเองก็ได้มีการนำงานเขียนสำคัญเข้ามาด้วยเราจึงสามารถเรียนรู้นะครับงานเขียนต่างๆโดยสะท้อนให้เห็นถึงลักษณะของวัฒนธรรมนะครับที่รับมาจากอินเดียนะครับอย่างเช่นงานเขียนสำคัญนะครับได้แก่งานวรรณกรรมชื่อว่า รามายณะหรือคนไทยรู้จักกันนามของรามเกียรติ์นะครับแล้วก็นะครับเราอาจจะคุ้นเคยนะครับในมหาภารตะนะครับซึ่งถือว่าเป็นมหากาพย์สำคัญนะครับของอินโดเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเรื่องของตัวอักษรเองเหมือนกันอักษรศาสตร์ตัวอักษรนะครับบางตัวเราก็มีการรับนะครับประยุกต์นะครับดัดแปลงมาจากตัวอักษรของอินเดียนะครับตัวอย่างตัวอักษรของอินเดียที่เข้ามามีอิทธิพลนะครับในวัฒนธรรมไทยอย่างเช่นอักษรประวะนะครับอักษรสันสกฤตรวมถึงอักษรบาลีด้วยนะครับโดยเฉพาะอักษรบาลีเนี่ยก็เข้ามาพร้อมกับคัมภีร์พระไตรปิฎกนะครับซึ่งเป็นคัมภีร์ในศาสนาพุทธเราก็ได้ศึกษานะครับเรื่องของภาษาบาลีผ่านทางพระไตรปิฎกนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับของอารยธรรมของอินเดียนะครับที่มีการส่งต่อมาในงานที่เป็นด้านศิลปกรรมนะครับ คราวนี้ครับเราไปดูภาพนะครับภาพนี้ครับคือภาพจิตรกรรมก็คือภาพเขียนนะครับภาพเขียนในภาพนี้ครับมีนักเรียนคนไหนทราบไหมครับว่าเป็นภาพเขียนที่อยู่ที่ไหนครับนะครับในภาพนี้คือเป็นภาพเขียนที่มาจากระเบียงวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าวัดพระแก้วมรกตนั่นเองนะครับในภาพเขียนนะครับที่อยู่บริเวณระเบียงอุโบสถนะครับวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับเป็นงานเขียนนะครับที่พูดถึงเรื่องราวในมหากาพย์รามายณะนะครับหรือที่คนไทยรู้จักกันในนามของรามเกียรติ์นะครับที่มีตัวเอกก็คือมีพระรามมีทศกัณฐ์แล้วก็มีหนุมานนะครับเราก็จะคุ้นเคยนะครับเพราะว่าจะสังเกตว่าเวลาที่เราไปตามวัดเราก็สามารถเรียนรู้นะครับงานนะครับต่างๆผ่านทางงานเขียนหรือผ่านทางงานที่เป็นรูปปั้นหรือประติมากรรมได้นะครับนอกจากอินเดียแล้วเนี่ยนะครับอารยธรรมสำคัญอีกที่หนึ่งนะครับที่มีผลนะครับต่อคนไทยมากๆเลยคืออารยธรรมจีนนะครับคนจีนเดินทางเข้ามานะครับในประเทศไทยนะครับถามว่าเป้าหมายสำคัญนะครับหรือวัตถุประสงค์เบื้องต้นที่คนจีนเดินทางเข้ามาคือเรื่องของอะไรครับ เรื่องของการค้าขายเป็นหลักนะครับการค้าขายนะครับคือทำให้คนจีนมีการเดินทางเข้ามานะครับอย่างเช่นในสมัยนะครับสุโขทัยก็มีการเดินทางเข้ามาค้าขายของคนจีนครับในสมัยกรุงศรีอยุธยาครับได้ปรากฏหลักฐานนะครับว่าเราเนี่ยครับได้มีการว่าจ้างคนจีนให้ทำงานนะครับเป็นลูกเรือนะครับในเรือสำเภาที่เรามีการส่งไปขายกับจีนนะครับเรามีการว่าจ้างคนจีนครับให้ดูแลนะครับการค้าสำเภากับจีนด้วยนะครับและในสมัยกรุงศรีอยุธยาเองเราก็มีการค้ากับจีนครับในระบบที่เรียกว่าระบบการค้าแบบบรรณาการรัฐบรรณาการนะครับหรือระบบการค้าแบบจิ้งก้องนะครับก็ถือว่าเป็นรูปแบบการค้าที่ต่อเนื่องยาวนานมาถึงสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับแสดงว่าเมื่อคนจีนนะครับมีการเดินทางเข้ามาทำการค้าดูแลการค้านะครับคนจีนเองก็ย่อมมีการนำเอาความรู้เอาความเจริญต่างๆเข้ามาด้วยครับเราก็ได้มีการเรียนรู้และเราเองก็ได้นะครับมีการปรับนะครับบางอย่างเข้ากับวัฒนธรรมของไทยนะครับตัวอย่างนะครับที่เข้ามามีอะไรบ้างนะครับตัวอย่างเช่นความเชื่อนะครับความเชื่ออย่างเช่นเรื่องของเทพเจ้าจีนใช่ไหมครับเรามีประเพณีการกินเจความเชื่อของคนจีนนั้นก็มีผลนะครับต่อความเชื่อคนไทยด้วยนะครับมีผลต่องานด้านศิลปกรรมนะครับเมื่อคนจีนเข้ามาแล้วใช่ไหมครับการสร้างนะครับรูปแบบของศาลเจ้าจีนนะครับหรืองานศิลปะของจีนนั้นก็มีผลต่อวัฒนธรรมไทยด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นในสมัยของพระบาทสมเด็จพระนางเกล้า เจ้าอยู่หัวเนี่ยครับรัชกาลที่สามได้มีการรับอิทธิพลนะครับของงานที่เป็นศิลปกรรมของจีนเนี่ยมาสร้างในสถาปัตยกรรมของไทยจะเห็นว่าวัดบางวัดนะครับจะมีศิลปกรรมของจีนครับอยู่ในวัดด้วยเราเรียกว่าศิลปะแบบพระราชนิยมนะครับในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรูปแบบของวัดนะครับที่มีการสร้างตามศิลปะจีนนั้นก็จะไม่มีช่อฟ้าบรกานะครับก็จะมีการสร้างนะครับตามรูปแบบของศิลปะจีนนะครับนั่นคือนะครับตัวอย่างของอิทธิพลของจีนที่มีผลต่องานก่อสร้างนะครับหรือศิลปะวัฒนธรรมของไทยนะครับต่อมาคือภาษาครับคำบางคำเราก็รับมาจากภาษาจีนนะครับอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวนะครับก็รับมาจากภาษาจีนนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับของอิทธิพลของภาษานะครับของจีนที่มีผลต่อวัฒนธรรมของไทยนะครับแล้วต่อมาคือเรื่องของอาหารการกินนะครับสังเกตว่าอาหารการกินหลายๆอย่างนะครับในประเทศไทยปัจจุบันนี้ครับก็มีการรับวัฒนธรรมนะครับมาจากจีนจนมีการดัดแปลงมีการประยุกต์นะครับจนเป็นส่วนหนึ่งนะครับของอาหารไทยด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยคนจีนนะครับที่มีการเดินทางเข้ามาเนี่ยนะครับนอกจากเดินทางเข้ามาทำการค้าแล้วยังมีการเดินทางเข้ามาตั้งถิ่นฐานและตั้งชุมชนด้วยนะครับยกตัวอย่างชุมชนคนจีนนะครับในกรุงเทพมหานครนะครับเราก็จะเห็นว่าชุมชนคนจีนที่เป็นย่านคนจีนเลยนะครับก็จะอยู่ในโซนของเยาวราชนะครับในเขตของสำเพ็งนะครับก็จะเป็นชุมชนคนจีนนะครับดั้งเดิมที่มาตั้งรกรากตั้งแต่สมัยตอนต้นของรัตนโกสินทร์นะครับไปดูภาพต่อมาครับอย่างภาพนี้ครับคือภาพที่เรารู้จักกันในนามของไชน่าทาวน์นะครับหรือย่านเยาวราชนะเป็นย่านที่มีคนจีนอาศัยค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราเดินนะครับไปชมเยาวราชในทุกวันนี้ครับก็เห็นว่ามีร้านทองนะครับจำนวนมากแล้วก็จะมีป้ายเป็นภาษาจีนด้วยนะครับนอกจากร้านทองเขาก็จะเป็นร้านอาหารนะครับยิ่งตอนเย็นแบบขึ้นชื่อมากเรื่องของสตรีทฟู้ดนะครับโดยเฉพาะสตรีทฟู้ดที่มีหลากหลายมีมากมายนะครับให้เราเลือกนะครับแล้วก็มีชาวต่างชาตินะครับเดินทางเข้ามาเพราะถือว่าเป็นย่านที่มีสีสันย่านหนึ่งในกรุงเทพมหานครเลยนะครับ ภาพนี้ครับตัวอย่างของงานศิลปกรรมของจีนครับรวมถึงความเชื่อด้วยนะครับความเชื่อที่เกี่ยวกับเทพเจ้าใช่ไหมครับแล้วก็มีการนำงานศิลปะของจีนครับมาสร้างสรรค์นะครับเป็นศาลเจ้านะครับอย่างภาพนี้คือเป็นศาลเจ้าจีนและภาพต่อมาครับนี่คือตัวอย่างของประเพณีนะครับประเพณีการแห่มังกรก็ถือว่าเป็นประเพณีสำคัญนะครับที่คนจีนนะครับนิยมแล้วก็เราเองก็มีการรับนะครับมาจากจีนเหมือนกันนะครับนอกจากอินเดียกับจีนแล้วเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่าดินแดนในบริเวณนี้ครับมีการรับวัฒนธรรมจากอินเดียแล้วก็จีนเป็นหลักนะครับแต่เมื่อมีการเดินทางสะดวกมากขึ้นการเดินทางเหล่านี้ครับได้นำผู้คนที่อยู่ไกลกว่าดินแดนในเอเชียเข้ามานะครับในประเทศไทยนะครับผู้คนเหล่านั้นก็คือผู้คนที่มาจากทางตะวันตกทั้งมาจากยุโรปและมาจากอเมริกานะครับเมื่อคนยุโรปและคนจากอเมริกานะครับมีการเดินทางเข้ามาพร้อมกับความเจริญนะครับพร้อมกับอารยธรรมเราก็มีการรับสิ่งเหล่านี้ครับเข้ามาปรับนะครับใช้กับวัฒนธรรมของไทยนะครับคราวนี้ครับเรามาดูว่างว่าเมื่อชาวตะวันตกเข้ามาเข้ามาพร้อมกับอะไรนะครับเริ่มจากเรื่องแรกคือเรื่องของศาสนาและความเชื่อนะครับชาวตะวันตกชาติแรกที่มีการเดินทางเข้ามานะครับในประเทศไทยก็คือเข้ามาในสมัยของกรุงศรีอยุธยานะครับหลายคนเรียนกับครูไปแล้วนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับระหว่างประเทศไทยกับต่างประเทศจำได้ไหมครับว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับชาติตะวันตกชาติแรกที่มีการเดินทางเข้ามาคือชาติไหนครับ นะไม่ต้องทำหน้าสงสัยหลายคนเรียนกับครูไปแล้วนะครับเมื่อเรียนกับครูไปแล้วนะครับหลายคนก็จำได้ว่านะครับชาติตะวันตกชาติแรกที่มีการเดินทางเข้ามาในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็คือโปรตุเกสนะครับอ่าหลายคนตอบถูกด้วยนะครับเข้ามาในสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองนั่นเองนะครับโปรตุเกสเมื่อเข้ามาแล้วนะครับโดยมีเป้าหมายสำคัญคือเข้ามาทำการค้าเป็นหลักนอกจากการค้าแล้วภายหลังนะครับโปรตุเกสเองก็เข้ามาพร้อมกับศาสนาด้วยนะครับกษัตริย์ของสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับก็เปิดกว้างนะครับในการที่ให้คนต่างชาติเข้ามานะครับอาศัยอยู่นะครับในกรุงศรีอยุธยาแล้วก็เข้ามาทำการค้าแล้วก็เข้ามาทำการเผยแพร่ศาสนาด้วยมีการอาศัยอยู่กันเป็นชุมชนนะครับเป็นชุมชนของคนต่างชาตินั้นอย่างเช่นอยู่เป็นหมู่บ้านโปรตุเกสนะหมู่บ้านฮอลันดานะหมู่บ้านญี่ปุ่นก็คืออยู่กันนะครับเป็นเชื้อชาตินะครับแล้วก็ให้นะครับคนในแต่ละเชื้อชาติทำการปกครองกันเองนอกจากโปรตุเกสแล้วภายหลังก็มีฝรั่งเศสเข้ามานะครับยิ่งในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะฝรั่งเศสเองก็ได้มีการส่งทูตมาเจริญสัมพันธไมตรีและกรุงศรีอยุธยาสยามเองก็ได้มีการส่งทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศสด้วยนะครับแต่ว่าในช่วงตอนปลายนะครับของกรุงศรีอยุธยานะครับก็มีเหตุนะครับวุ่นวายทางการเมืองทำให้คนต่างชาติเองก็นะครับเข้ามาน้อยนะครับคนต่างชาติก็กลับมาติดต่อการค้าอีกรอบหนึ่งนะครับในช่วงตอนต้นของรัตนโกสินทร์นะครับเมื่อคนต่างชาตินะครับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็กลับเข้ามาพร้อมการทำการค้าและยังกลับเข้ามานะครับกับในเรื่องของการทำการเผยแพร่ศาสนาด้วยนะครับอย่างเช่นในสมัยของรัตนโกสินทร์ตอนต้นตัวอย่างบุคคลสำคัญนะครับอย่างเช่นบาทหลวงปาเลกัวนะครับซึ่งมาจากฝรั่งเศสนะครับเข้ามาเผยแพร่ศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนะครับและตัวอย่างบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งก็คือหมอบัตเลนะครับนายแพทย์แดนบีชแบดลีย์นะครับเข้ามาเผยแพร่ศาสนาคริสต์นะครับนิกายโปรเตสแตนต์เป็นชาวอเมริกันนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อมีการเข้ามาเผยแพร่ศาสนาแล้วการเข้ามาของศาสนามีการนำนะครับความเจริญความก้าวหน้าอย่างอื่นเข้ามาด้วยอย่างเช่นความจำเป็นในการเข้ามาเผยแพร่ศาสนานั้นนะครับทำให้หมอบัลเลนะครับได้มีการตั้งโรงพิมพ์ด้วยนะครับเมื่อมีการตั้งโรงพิมพ์เพื่อใช้ในการพิมพ์คำสอนศาสนาและตั้งโรงพิมพ์เพื่อเป็นการพิมพ์หนังสือเป็นการพิมพ์ความรู้เป็นการพิมพ์วิทยาการด้วยนะครับเมื่อการพิมพ์เจริญก้าวหน้าทำให้เกิดการพิมพ์หนังสือมากขึ้นนะครับอย่างเช่นการพิมพ์หนังสือที่มีการซื้อขายลิขสิทธิ์อย่างเช่นนิราศลอนดอนนะครับอย่างเช่นในสมัยรสามเนี่ยมีการพิมพ์นะครับประกาศห้ามสูบฝิ่นด้วยการพิมพ์งานเหล่านี้ครับทำให้นะครับเราได้อ่านหนังสือได้ง่ายมากขึ้นเมื่อเราอ่านหนังสือได้ง่ายมากขึ้นทำให้ความรู้วิทยาการต่างๆก็เจริญเติบโตมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยการพิมพ์เนี่ยทำให้ความรู้ก้าวหน้าขึ้นนะครับนอกจากการพิมพ์แล้วเนี่ยนะครับการที่เข้ามาของมิชชันนารีนะมิชชันนารีหลายคนก็มีความรู้ด้านการแพทย์นะครับแผนใหม่นะครับได้มีการนำเอาการแพทย์แผนใหม่เข้ามาด้วยนะครับการแพทย์แผนใหม่ทำให้คนไทยเปลี่ยนโลกทัศน์ในการรักษาโรคจริงๆแล้วคนไทยก็ไม่กล้ารักษาโรคนะครับแบบแพทย์แผนใหม่หรอกนะครับแต่หลังจากที่นะครับแพทย์แผนใหม่นะครับได้นะครับทดลองนะครับในการรักษาโรคกับคนไทยแล้วปรากฏว่าหาย และก็หายดีด้วยนะครับอย่างเช่นการใช้วัคซีนนะครับในการรักษาโรคฝีดาษโรคไข้ทรพิษนะครับรวมถึงมีการผ่าตัดด้วยนะครับแต่ก่อนคนไทยมีความเชื่อว่าการผ่าตัดอะไรก็ตามออกจากร่างกายคนจะตายนะครับแต่ว่ามีการผ่าตัดนะครับครั้งหนึ่งที่แบบพอผ่าตัดแล้วก็หายเป็นปกตินะครับทำให้คนก็มีการเปลี่ยนโลกทัศน์เกี่ยวกับการรักษาโรคแผนใหม่นะครับคนไทยก็หันมารักษาโรคแผนใหม่มากขึ้นนะครับนอกจากนี้ครับการเข้ามาของมิชชันนารีหรือผู้ที่เข้ามาสอนศาสนาเนี่ยยังเข้ามาพร้อมกับการก่อตั้งโรงเรียนด้วยนะครับเพราะการที่จะเผยแพร่ศาสนาในเมืองไทยนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับคือต้องบอกงี้ครับมิชชันนารีนะครับหรือบาทหลวงหลายคนบอกว่าคนไทยคนใจกว้างนะครับพระมหากษัตริย์ไทยก็เปิดกว้างมากในการเข้ามาของศาสนาอื่นครับในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเนี่ยนะครับมีการให้เสรีภาพในการนับถือศาสนาด้วยคนไทยแบบเปิดกว้างมากนะครับเมื่อศาสนาอื่นเข้ามาแต่ความแปลกคือคนไทยเปลี่ยนแปลงยากมากคือคนไทยไม่เปลี่ยนจากการนับถือพุทธเลยนะครับดังนั้นเนี่ยครับวิธีการสำคัญคือต้องพยายามที่จะเผยแพร่ศาสนาเข้ากับวิถีชีวิตประจำวันนะครับอย่างเช่นการตั้งโรงเรียนขึ้นมาก็สามารถที่จะสอนความรู้แล้วก็มีการสอนเรื่องของศาสนาเข้าไปในความรู้ด้วยนะครับตัวอย่างเช่นการก่อตั้งโรงเรียนของมิชชันนารีนะครับทั้งโรงเรียนของเด็กผู้ชายแล้วก็โรงเรียนของเด็กผู้หญิงนะครับอย่างในภาพนี้ครับคือโรงเรียนกุลสตรีวังหลังนะครับซึ่งต่อมานะครับก็คือโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยนะครับปัจจุบันก็มีการเปลี่ยนนะครับย้ายมานะครับอยู่บริเวณตรงอโศกนะครับและต่อมาคือเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเมื่อชาวตะวันตกเข้ามาแล้วนะครับก็มีการนำนะครับเอาเศรษฐกิจรูปแบบใหม่เข้ามาด้วยนะครับตัวอย่างเช่นเศรษฐกิจในแนวทางของทุนนิยมนะครับในสมัยของรัชกาลที่สามนะครับรวมถึงในสมัยของรัชกาลที่สี่ครับก็ได้มีการทำสัญญากับต่างชาติขึ้นมานะครับตัวอย่างเช่นสัญญาเบอร์นี่แล้วก็สัญญาบอลลิงนะครับเรื่องเนี้ยนะครับกูได้กล่าวถึงสาระสำคัญสัญญาบอลลิงไปแล้วนะครับถ้าใครจำไม่ได้ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับและในส่วนของระบบนะครับการค้าที่เกิดขึ้นหลังจากสัญญาบอลลิงก็คือระบบการค้าแบบเสรีนะครับสัญญาบอลลิงครับทำให้ระบบการค้าเนี่ยเปลี่ยนจากการผูกขาดโดยพระคลังสินค้ามาเป็นการทำการค้าแบบเสรีนะครับเมื่อเราทำการค้าเสรีแล้วเกิดเป็นระบบการค้าแบบเงินตราเงินตรามีความสำคัญนะครับในการดำเนินชีวิตและเศรษฐกิจไทยถือว่าเข้าเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจโลกด้วยนะครับและในสมัยของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นายกรัฐมนตรีเนี่ยได้มีการว่าจ้างนะครับชาวอเมริกันมาช่วยในการวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจจนเกิดเป็นแนวทางพัฒนาเศรษฐกิจตามแนวทางของอเมริกาก็คือมีการวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจโดยมีแผนนะครับซึ่งแผนแรกมีชื่อว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่หนึ่งนะครับใช้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่ถึงสองพันห้าร้อยเก้านะครับหกปีนะครับแผนต่อมานะครับใช้ห้าปีโดยมีการเติมคำว่าสังคมไปด้วยเพราะว่าการที่ประเทศนั้นจะก้าวหน้าด้านเศรษฐกิจอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมให้ควบคู่แล้วก็เกิดความสมดุลในการพัฒนาก็เลยเกิดเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจจนถึงปัจจุบันนะปัจจุบันเรามีการใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสองก็เป็นลักษณะนะครับของการใช้แนวทางเศรษฐกิจตามแบบของชาติตะวันตกนะครับอย่างภาพนี้ครับคือภาพของเซอร์จอห์นบอลลิงนะครับได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับในนะครับปีสองพันสามร้อยเก้าสิบแปดนะครับทำให้ประเทศไทยเรามีการทำสัญญาบอลลิงเนี่ยในปีพุทธศักราช สองพัน สามร้อยเก้าสิบแปด นะครับและสุดท้ายครับเป็นเรื่องของระบบการเมืองการปกครองนะครับเมื่อชาวต่างชาติเข้ามานะครับแนวคิดของการปกครองนะครับการบริหารบ้านเมืองของต่างชาติก็เข้ามาด้วยนะครับทำให้แนวคิดเรื่องของเสรีภาพและความเป็นประชาธิปไตยก็เข้ามาในประเทศไทยนะครับยกตัวอย่างเช่นในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับได้มีการปฏิรูปการเมืองการปกครองครั้งใหญ่นะครับมีการปฏิรูปการปกครองทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคแล้วก็ส่วนท้องถิ่นนะครับในสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับพระองค์ท่านทรงศึกษาที่ประเทศอังกฤษเมื่อกลับแล้วท่านก็ได้มีการทดลองการปกครองนะครับที่เรียกว่าดุสิตธานีเป็นเมืองจำลองประชาธิปไตยนะครับและภายหลังประเทศไทยก็มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตรงกับสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับดังนั้นเนี่ยการเข้ามาของชาวต่างชาติทำให้เกิดนะครับการเข้ามาของเสรีภาพและแนวทางการปกครองแบบใหม่ตัวอย่างเช่นการปกครองแบบประชาธิปไตยด้วยอย่างในภาพนี้ครับคือภาพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับท่านได้ประพาสยุโรปในครั้งที่สองนะครับและการประพาสครั้งนี้ครับท่านก็ได้มีโอกาสนะครับในการไปเยี่ยมพระโอรสของพระองค์ด้วยนะครับที่ศึกษาที่ยุโรปในขณะนั้นกิจกรรมทบทวนนะครับเนื้อหาของเราในวันนี้ครับครูขอฝากไว้กิจกรรมหนึ่งนะครับก็คือว่านักเรียนดูจากตารางนี้นะครับครูจะให้นักเรียนครับไปค้นคว้านะครับวัฒนธรรมไทยนะครับมาสักสามวัฒนธรรมนะครับแล้วให้นักเรียนใส่ลงไปในช่องว่างช่องว่างแรกครับว่าวัฒนธรรมที่เราไปค้นคว้านั้นเป็นวัฒนธรรมที่เรามีการรับอารยธรรมหรือความเจริญนี้มาจากที่ใดนะครับและบรรยายหน่อยว่าลักษณะสำคัญนะครับของวัฒนธรรมที่เราค้นคว้านั้นเป็นอย่างไรนะครับสุดท้ายแล้วระบุหน่อยครับว่าเป็นวัฒนธรรมหลักหรือเป็นวัฒนธรรมรองครับวัฒนธรรมหลักก็คือเป็นวัฒนธรรมนะครับอย่างเช่นการใช้ภาษาไทยนะครับถ้าเป็นวัฒนธรรมรองก็คือเป็นวัฒนธรรมนะครับที่พบได้ในเฉพาะกลุ่มนะครับหรือนะครับวัฒนธรรมที่มีการพบนะครับในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเท่านั้นอย่างเช่นการใช้ข้าวเหนียวรับทานเป็นอาหารหลักนะครับที่จะมีการพบในภาคเหนือหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนืออะไรเงี้ยนะครับนี่คือตัวอย่างของคำว่าวัฒนธรรมรองนะครับก็ให้เรียนไปค้นคว้าแล้วก็นะครับใส่ลงในช่องเพื่อทำให้เราได้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจในเรื่องของวัฒนธรรมมากขึ้นว่าวัฒนธรรมนี้เนี่ยเรารับจากที่ใดและลักษณะสำคัญคืออย่างไรปัจจุบันนี้ครับมีผลนะเป็นวัฒนธรรมหลักหรือเป็นวัฒนธรรมรองนะครับก็หวังว่าเรื่องราวในวันนี้ครับนักเรียนหลายคนก็จะเกิดความรู้เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะครับว่าวัฒนธรรมไทยที่เรานะครับดำรงแล้วก็มีการสืบต่อถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับอะไรบ้างนะครับที่เป็นของไทยแท้หรืออะไรบ้างที่เรามีการรับมาและมีการปรับประยุกต์นะครับให้เข้านะครับกับพื้นเพให้เข้านะครับกับบริบทนะครับของสังคมไทยนะครับดังนั้นก็หวังว่าเราก็จะเข้าใจมากขึ้นแล้วก็จะช่วยกันสืบต่อนะครับสิ่งที่ดีงามนะครับสืบต่อเนื่องไปนะครับเนื้อหาในวันนี้ของเรานะครับเรื่องของประวัติศาสตร์ไทยการรับวัฒนธรรมนะครับจากชาติตะวันตกการรับวัฒนธรรมจากดินแดนอื่นก็จบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน